สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการจับกระแสหุ้น ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤษภาคม 2555 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนเลยค่ะ สำหรับดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ปิดตลาดที่ระดับ 1,239.06 จุดค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 10.57 จุดนะคะ มีมูลค่าการซื้อขายจำนวนทั้งสิ้น 38,695.73 ล้านบาทค่ะ ด้านนักลงทุนสถาบันนะคะ ซื้อสุทธิค่ะ 505.82 ล้านบาทค่ะ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะคะ ซื้อสุทธิ 810.32 ล้านบาทค่ะ นักลงทุนต่างชาตินะคะ ซื้อสุทธิ 628.87 ล้านบาทค่ะ และสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะ ขายสุทธิ 1,945.01 ล้านบาทค่ะ ด้านดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์นะคะ ปิดตลาดปรับตัวลดลง 10.75 จุดค่ะ ดัชนี NASDAQ นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 9.41 จุดค่ะ S&P นะคะ ปรับตัวลดลง 3.51 จุดค่ะ และดัชนีนิกเกอิวันนี้นะคะ ปิดทำการค่ะ ด้านราคาน้ำมันนะคะ ปรับตัวเพิ่มลดลงค่ะ 0.94 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ปิดตลาดที่ระดับ 105.22 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ และก็ค่าระวางเรือนะคะ ปรับตัวลดลง 3 จุด อยู่ที่ระดับ 1,149 จุดค่ะ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากนายอภิชาติผู้บรรเจิดกุลค่ะ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็เปิดเผยถึงภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวแกว่งตัวผันผวนค่ะ เนื่องจากมีปัจจัยกดดันจากภาพรวมของตลาดหุ้นต่างประเทศในวันนี้นะคะ ที่ปรับตัวลดลง เพราะว่ามีปัจจัยกดดันเรื่องอัตราการว่างงานของประเทศอเมริกานะคะ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ อัตราว่างงานของในโซนยุโรปนะคะ โดยเฉพาะประเทศกรีซแล้วก็สเปนเนี่ย ก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันเป็นปัจจัยกดดันค่ะ โดยปัจจัยที่ต้องติดตามนะคะ ก็คือเรื่องอัตรานโยบายค่าเงินบาทค่ะ หลังจากเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ มีผลต่อเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินะคะ อาจจะไหลเข้ามาน้อยลงค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะ แนะนำให้เก็งกำไรหุ้นในกลุ่มที่ประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่ 1 ออกมาดีนะคะ โดยประเมินแนวรับไว้ที่ 1,230 จุดค่ะ และแนวต้านนะคะ ประเมินไว้ที่ 1,245 จุดถึง 1,250 จุดค่ะ และนี่ก็คือรายการจับกระแสหุ้นในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ